Saraszta?
จำเป็นสิ จำเป็นมากซะด้วย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้สารเลวเอ้ย แกจะเอาอย่างนี้กับฉันใช่ไหม แกอยากจะลองดีกับฉันคนนี้อย่างนั้นเหรอ แกรู้ไหมว่าฉันน่ะจบมาจากสถาบันขับรถไหน Fast and Furious ฉันคือลูกศิษย์โดยตรงของโดมินิกโตเดโต ฮ่าฮ่าฮ่าในที่สุดความฝันของฉันก็เป็นจริง ฉันจะขับรถบดขยี้แก ฉันจะบดขยี้แก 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 แกไม่รอดแน่ เป็นยังไงล่ะ ฮ่าฮ่า เสร็จ ลงมาอีกประสบเอ้ย
Ataju, siem rachowy.
พ้นก็เฮียแล้ว ไอ้บัดซบ ไปไป เข้าไปในตาราง